เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับ ทราบข่าวว่านะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ มีรถนายนะครับ มาไหว้หลวงปู่แล้วก็มารับเสด็จนะครับ แล้วก็มาไหว้หลวงปู่ที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะครับ นายมาจากโรงเรียนบ้านรุนแล้วก็มาไหว้หลวงปู่ด้วยที่กระท่อมละสังขารนะครับ ก็เป็นศิษย์หลวงปู่นะครับ แล้วก็ทราบข่าวว่า รถเนี่ยชนต้นนะชนต้นยางนะครับ ชนต้นยางเสียงดังสนั่นเลยนะครับ จะเป็นบังเอิญหรือยังไงนะครับ เราก็ไม่รู้นะครับ ต้องไปตามดูว่าชนต้นยางต้นไหน แล้วก็ทะเบียนอะไรนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูด้วยกันนะครับคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะเนี่ยต้นจบกที่ขึ้นเบ้านะครับ ก็น่าจะชนตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เพราะว่าปกตินะครับ ลูกศิษย์หลวงปู่นะครับ ที่เป็นนายใหญ่ๆนะครับ ส่วนมากไม่เคยพลาดนะครับ ถ้าชนต้นยางแล้วเนี่ยเหมือนกับท่านทักทายแล้วก็ให้โชคนะครับ จะไม่ทะเบียนรถก็อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ร่องรอยอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเดี๋ยวก็ดูก่อนฮะเดี๋ยวเราสอบถามพิทัศน์ดูว่าชนต้นไหนนะครับนะฮะพิทัศน์จดเวลาไว้พร้อมอะไรพร้อมสวัสดีครับพิทัศน์สวัสดีครับนะครับอ่ะมาตามดู
ครับสวัสดีครับผม
อ่ะเอามาตามดูครับไหน
อันนี้รอยล้อรถครับ
แล้วก็ถอยมายังไงพิทัศน์เอาถอยมายังไงเล่าฟัง
เขาจอดหัวไปทางโน้นแล้วเขาขับไปทางโน้น
อ๋อ
พอมาจอดตรงนี้นายใหญ่ลงปุ๊บไปไหว้หลวงปู่
ครับ
แล้วก็ขับไปโน้นแล้วก็ถอยมาอันนี้ก็ล้อข้างหลัง
รอข้างหลัง
ครับตรงนี้เลยก็นี่ยังมีรอยอยู่
โอ้
ครับผมก็นั่งตรงนั้นแหละแต่ผมลืมถ่ายรูปครับ
พิทัศน์ก็นั่งอยู่นะ โอ้
ลืมถ่ายรูปไว้
อันนี้ตรงนี้เลยใช่ไหมนี่
ครับไหนนี่
ต้นไม้ไม่เป็นไรเลย
ต้นไม้ไม่เป็นไรเลยแต่รถเป็นไรไหม
ครับต้นไม้ไม่เป็นไรแต่รถยุบครับข้างหลัง
ยุบเลยรถอ่ะ
ได้ยินเสียงปุ๊บแล้วมันก็ดีดออกมาปุ๊บนะ
เฮ้ยไม่ใช่มีตัวเลขบ่นี่ <laughs> อ่ะไปดูนะครับชมชนตรงนี้เลยอ่ะ
อันนี้ก็ลองการระยะดูมันชนขนาดไหนเพราะล้อข้างหลังอยู่ประมาณนี้จากล้อมาเดินตูดพอดีเลยถ้าไม่มีต้นไม้ก็ประมาณตูดขนาด
ดูฮะ โอ้ทนด้านหลัง
ด้านหลังหัวขับไปนู่นพอมาจอดตรงนี้นายใหญ่ลงไปประมาณ 3-4 คนเนาะแล้วคนขับออกไปนู่นแล้วก็ถอยมาปุ๊บแล้วเขาก็ลงมาดูเห็นยุบหน่อยนึงเขาก็ขับไปแต่น่าจะไม่กล้าบอกนายหรอกื
อ ม
ผมเห็นปุ๊บแต่เสียดายผมไม่ได้ถ่ายรูปแต่ผมจดอันนี้เอาไว้จะมีรยล9774เวลา 10อันนี้ไม่ใช่17นะเวลา 11:47 นาทีครับเป็นรถตำรวจอันนี้ชื่อผมขูดออกเมื่อกี้เพราะชื่อคนอื่น
โอ้ เวลา 11 17 ครับ เอาที่กันเลย
ครับ
เอาเป็นทะเบียนเอาเป็น
ครับ รยล
รอยล
โยรโยรโยรอ
ไม่รู้เขาย่อมาจากอะไร
774นะครับนะ
ครับ
เรื่องย่อจากอะไรเราก็ไม่เอาแค่เลขดีกว่า
<laughs> แต่เป็นรถที่อารักขาพระองค์น่าจะเป็น
เวลา 11:47 นะครับ
ครับผม
เวลา 11.47 ทะเบียนกันอันนี้บอก
กับอันนี้ผมจดเวลาไว้เพราะผมนั่งตรงนั้น
ในทะเบียนนะ
ทะเบียนตัวนี้ครับ
ตัวนี้อ๋อด้านนะ
รอเรือยอยักษ์ลอลิง9774ขีดเวลาไม่ใช่เวลา17นะเวลา11นะผม
9774 11อ๋อ
ครับ
เวลา 11อ๋อเวลา11
11:47 นาที
ก็
อันนี้ก็ เป็นแนวทางเด้อครับ
เอาเป็นแนวทางนะครับอ่ะ
ก็ลองดู
ทะเบียน9774นะครับ 9774นะครับ74เลยนะครับ
ครับ กับบังเอิญมันไปถูกที่ผมจุดธูป4 747วันก่อนหนึ่งวัน ครับ
ไปตรงกันอีก
เมื่อวานครับไปตรงกันอีกก็จะมี
โอ้
รูปอยู่ในโทรศัพท์เลยผมถ่ายรูปไปแต่เมื่อวานผมไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้จดไว้
เพราะตำรวจมาเยอะไม่กล้าถ่ายกลัวเขาว่างมงายอย่างงู้นอย่างนี้
ครับเนาะ
เพราะเป็นนายใหญ่ด้วย
เป็นนาย
ครับมีแต่อู้ ทางยศก็สูงหน่อยเลย
แล้วล่ะ ครับ
เป็นประดับลูกน้องมาเยอะแยะ
อ๋อน่าจะเป็นนาย
ก็เลยไม่กล้าถ่ายครับ
แต่ถ้านายเนี่ยถ้าแบบนี้น่าจะเล่นหนักเหมือนกันลอตเตอรี่แล้ว
แต่ถ้าท่านเคย
<laughs> โอ้ เป็นลูกศิษย์หลวงปู่เนาะ
ครับเคยเล่นอยู่ก็น่าจะเล่นแต่อันนี้ แต่ต้องซื้อลอตเตอรี่อย่างเดียวเพราะใต้ดินทุกวันเขาเห็นเลขในดังๆนี่ไม่รับหมดแล้ว
ไม่รับหมดแล้วเนาะ
ครับ
แต่ทราบข่าวว่าถ้าหลวงปู่ถ้าชนแบบนี้เป็นไงบ้างอะจะเข้าไหมเลขตามพิทัศน์เคยเห็น
ถ้าชนแบบนี้ที่ผมเห็นก็อย่างน้อยๆก็ยังผิดงวดเดียว ครับที่เห็นว่าชนมา
คือเห็นชนท้ายเนี่ยตีถ้าตีความฝัน ถอยชนมันเป็นไปได้ว่ามันจะออกงวดหน้า
ครับอันนี้ก็
มีส่วน
ไม่ก็ปกติตามที่ผมเห็นก็งวดไหนงวดนั้นเลย
งวดไหนงวดนั้นเลยใช่ไหม
ครับแต่อันนี้ก็ตามความที่เราเห็นแต่เชื่อไม่เชื่ออันนี้ก็เป็นแนวทางอีกที่หนึ่ง
ครับ
ครับ
9774
ครับแต่มันไปถูกกับที่ผมจุดธูปด้วย747ครับ
ทะเบียน 747มาตรงกัน
แล้วก็ไปโดนทะเบียนรถของผมด้วย4574มันก็ใกล้ๆกัน ครับ แต่อันนั้นความฝันก็อีกอย่างหนึ่งมันเลขไปอีกอย่างหนึ่งเพราะความฝันมันก็ วิญญาณมันไปทั่วเลย
ชนแรงเลยใช่ไหมแต่ชนแรงเลย
โอ้พี่ถ้าไม่ดังจริงๆผมไม่มองนะผมนั่งตรงนั้นก็
อืม
มีนายใหญ่ไปดูเหรียญไปไหว้ตรงนั้น แต่นายน่าจะไม่ได้ยิน
แต่นายรู้ว่าชนไหม
เพราะกำลังกราบ ครับแต่ยังไงก็ต้องรู้
เพราะว่ายุบเยอะ
ครับ ก็คิด
ชนตรงกลางเลยใช่ไหม
ตรงกลางเลยครับตรงกลางทะเบียนเลยจนผม
ตรง
ไม่ปกติผมไม่ค่อยจดแบบนี้หรอกผมจะถ่ายรูปไว้เลย
อ๋อ
แต่เมื่อวานทำไมผมไม่ถ่าย
คือตรงกลางทะเบียนเนี่ยเป๊ะเลยตรงกลางเนี่ย
ตรงกลางเลยพี่ก็อันนี้ล้อรถเนาะพี่ก็ดู
ครับอ่ะ
ล้อข้างหนึ่ง อันนี้ล้อข้างหนึ่ง
สาธิตเลยเนาะ
ก็ดูเลยตรงกลาง
โอ้โห
ครับ
ไม่ต้องกลับแล้วมั้งเนี่ย โอ้เข้าใจแล้วตรงกลางใช่ไหม
ตรงกลาง
กลาง
ตรงกลางทะเบียนจะมี4ตัว
ครับ
โอ้ 74โอ้ตรงกลางที่ถอยหลังน่าจะ 977
74 ตรงกลางมันก็ต้อง97มันก็ต้อง77สิตาตรงกลาง
ครับ
เนาะ
ครับ 77ครับ
ตรงกลางก็77
77แต่ถ้ามันถอยหลังชนก็74นั่นแหละเฮ้ย
หลังก็น่าจะล่างนั่นแหละ
9 ไหม ล่างนะ
หลังเขาล่างข้างหลังก็เป็นข้างล่าง
หลังก็ล่าง ข้างล่าง
74
ครับ
77 74
นี่ก็ถ้าตรงกลางเราก็เลือก77
ครับ
ถ้าผมไม่ถ้า71ยังไม่ออกนะผมคิดว่า71นั่นเนี่ย
ถ้าข้างหลังก็74
ครับ
ถ้าข้างหลัง
ข้างหลังก็74
ครับ
ครับ
ข้างหลัง
ข้างหลังก็ 74
ถ้าตรงกลางมันชนตรงกลางก็77
ครับ77
77ตรงกลาง77
แต่ก็ เราก็ต้องดูไอ้ตัวข้างหน้าด้วยรอยอรอ
ครับ
ล่างก็ตีไป
รอยอรอรอรอ
รอ รอก็คือล่าง เลขล่าง
ไม่ใช่รอให้รองวดหน้าหรือเปล่ารอยอรอ อย่า
รออย่าเพิ่งออกล่างบ่
รอรอ โอ้ตียากเนาะนี่ไปเนี่ย
ผมว่าผมดูไปแล้ว100 ล้าน
100 ล้านเหรอ
ครับ
โอ้
120 ล้าน รอยอรอ120 ล้าน
120 ล้านรอยอรอโอ้ไม่ จัดไปพี่ทัศน์กี่ใบถึงได้20 ล้าน
ก็ประมาณ10 ใบเลย
อืม
โอ้ย5 ใบก็ได้แล้ว30 ล้านนะ
อืม
ใช่ใช่ใช่ 12 ล้าน 20 ล้านก็4ใบ
ครับ 5 ใบก็ 30 ล้าน
ครับ
ครับก็ประมาณ
จัดเลย4 ใบ
อันนี้
ตรงกลางเป๊ะ
ผมก็เขียนด้วยว่ารถตำรวจ
ก็
แต่ที่ผมถือปากกานี้ก็ไม่ได้มาเขียนเมื่อกี้หน้านี้มาลบ ชื่อเขา
ชื่ออ๋อ
บริจาค100 บาท ครับเมื่อวาน
ครับ ตรงกลางเป๊ะเลย
ครับ
77หรือด้านข้างก็94 94อ่ะ เลขก็มีแค่4ตัวนะครับ
อันนี้ก็เลขเฉพาะรถ ชนต้นยางกับ จุดธูปเสียงทายก็747ก็
ใกล้เคียงกันเลย
ครับใกล้เคียงกันแล้วก็เลขความฝันผมกับจุดธูปเมื่อกี้ก็เหมือนกัน
ตรงกัน เหมือนกันเลย
ครับ
อ่ะ
เลข ทะเบียนรถ9774จุดธูป ก่อนรถชนก็1 วันก็747แต่ความฝันอันนั้นนานแล้วก็มาจุดธูปกับเมื่อกี้ก็เท่ากันตอนนั้นก็3618จุดธูปเมื่อกี้ก็831ใช่ไหม ครับก็คล้ายกัน
ครับที่ไปที่มารถก็คือเขา เจ้านายก็มารับเสด็จ
ครับนายมารับเสด็จ
ที่โรงเรียน
ครับเสร็จภารกิจเขาก็เข้ามาไหว้หลวงปู่ก็เข้ามาเยอะอยู่ตำรวจนายใหญ่ๆก็น่าจะเยอะอยู่เมื่อวาน
ทหารนาย ทั้งตำรวจทั้งทหารแล้วเนาะมา
ครับตั้งตำรวจตั้งทหารตั้งตชด.แต่ก่อนเสด็จจะมาก่อนนั้นก็มีแต่ไอ้ ผู้หญิง แม่บ้าน กับนักเรียน
อ๋อ
แต่ผมก็ฉีดทุกช็อตเลยไม่ต้องห่วงหรอก
มั่นใจแต่ว่า
<laughs> ฆ่าเชื้อทุกช็อต
ก่อนจะขึ้นก็เมื่อกี้นี้ก็
ครับก็ฉีดครับฉีดทุกครั้งไม่จำเป็นว่าช่อง
คิดแล้ว
YouTube มาเลยผมฉีดให้ถ่ายไม่ใช่ผมฉีดทุกวัน คนมาคนเดียวออกปุ๊บผมก็ลงไปฉีด
ก็ ต้องปลอดภัยไว้ก่อนป้องกัน
ครับ คือถึงกันได้ไม่ได้ก็ได้ประมาณสัก 80% ก็เอา ครับ
อ่ะสรุปแล้วเลขก็ประมาณนี้เนาะพี่ทัศน์
ครับผม
เป็นแนวทางเด้อนะครับคุณผู้ชม
ครับเป็นแนวทางฝาก FC ให้ เลขที่บอกไปนี่ถ้า ชอบก็ซื้อตาม ถ้าไม่ชอบเราก็เลื่อนผ่านอันนี้ก็เป็นแนวทางไม่ใช่ว่าผมแนะนำให้เลขผมจะเข้าตลอดไม่หรอกคือถ้าหลวงปู่ให้ยังไงก็ถูก ถ้าหลวงปู่ไม่ให้ เลขใหญ่ขนาดไหนคุณก็ไม่ชอบ อันนี้ก็ ฝาก กระท่อม ใครอยากช่วยสร้างก็ ช่วยได้ครับ ก็มีพี่สาว คนหนึ่งมาเป็นเจ้าภาพใหญ่แล้ว
ครับ
อันนี้เสร็จไม่เสร็จถ้าใครอยากร่วมสร้างก็ช่วยได้ ครับคนละ100 200 1,000 2,000ก็แล้วแต่อยู่ที่ บุญวาสนาของเราจะช่วยเท่าไหร่ก็อยู่ที่ใจเรา